มทรตะวันออก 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 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นองค์กรการเรียนรู้ให้ผู้คน รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย ร่วมแรง ร่วมมือ ร่วมใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว จุดประกายให้ความคิดที่มีพร้อม ไปอ้อมค้อมช่วยสร้างสรรค์การเรียนรู้ ขับเคลื่อนนำสู่หนทางที่เพิ่มพูนความสมบูรณ์ ให้ชาติได้รุ่งเรือง มทรตะวันออก มทรตะวันออก
คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ สู้งานวิชาการดี มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่งในจำนวนคณะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ด้วยความต้องการด้านกำลังคนในการพัฒนาประเทศ และเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา คณะเกษตรศาสตร์บางพระ ได้ขออนุมัติเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาประมง และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ ในปีพุทธศักราช 2534 และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ในปีพุทธศักราช 2542 ต่อมาปีพุทธศักราช 2549 ได้รับการจัดตั้งในนามคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เกษตรบางพระ ตักกศิลาการเกษตรแห่งภาคตะวันออก มีเป้าหมายหลักของการศึกษาและงานวิจัย สู่ความเป็นเลิศทางด้านการเกษตร โดยการจัดการเรียนการสอน บูรณาการร่วมกับการวิจัย และการบริการทางวิชาการเพื่อสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้สาขาการเกษตรที่เป็นเลิศ มีคุณธรรม และสร้างสรรค์ผลงานวิจัย ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างยั่งยืน พันธกิจ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ 1. พัฒนาและถ่ายทอดความรู้เพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของประเทศ 2. ศึกษาวิจัยและสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการและวิชาชีพที่สร้างคุณค่าและนำผลไปใช้เกิดประโยชน์ สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาประเทศ 3. นำองค์ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของคุณภาพชีวิต และเกิดการพัฒนาแก่สังคม 4. เป็นแหล่งสร้างอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของภาคตะวันออก 5. พัฒนาระบบการบริหารและจัดการองค์กร โดยยึดหลักของวิธีการบริหารจัดการที่ดี มุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานการศึกษา คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการผลิตบัณฑิต ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีวิชาการดี มีคุณธรรม และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี รวมทั้งมาตรฐานคุณภาพงานวิจัยที่มุ่งเน้นสู่ชุมชน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่สามารถบูรณาการและประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีการผลิตพืชที่ทันสมัย เพื่อนำมาสู่ทักษะปฏิบัติที่ดีเยี่ยม และความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเกษตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสัตวศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตสัตว์ ทั้งในสัตว์ปีก สุกร และสัตว์เคี้ยวเอื้อง มีทักษะทางด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์ การสุขาภิบาล และการดำเนินการในเชิงธุรกิจ เป็นสัตวบาลนักปฏิบัติมืออาชีพ หลักสูตร วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มุ่งเน้นให้บัณฑิตเป็นผู้นำด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การผลิตสัตว์น้ำ การจัดการฟาร์มสัตว์น้ำ อาหารสัตว์น้ำ รวมทั้งมีความรู้ทางด้านนิเวศวิทยาทางน้ำ และศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาออกแบบและสร้างสรรค์ภูมิทัศน์ มุ่งเน้นเกี่ยวกับการออกแบบและจัดตกแต่งภูมิทัศน์ พื้นที่ขนาดเล็ก จนถึงการออกแบบวางผัง งานภูมิทัศน์ และงานภูมิสถาปัตยกรรมในพื้นที่ขนาดใหญ่ การออกแบบและจัดการสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืน การวางผังการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเหมาะสม การเลือกใช้พืชพันธุ์เพื่อการจัดการสภาพแวดล้อม การวิเคราะห์พื้นที่โครงการ การเขียนแบบและจัดการงานก่อสร้างทางภูมิทัศน์และภูมิสถาปัตยกรรม หลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตร มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะด้านวิชาชีพ โดยมุ่งเน้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้านเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร เครื่องทุ่นแรงในฟาร์ม และเครื่องจักรกลในงานอุตสาหกรรมสำหรับเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือเศรษฐกิจ BCG หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในการบูรณาการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประยุกต์ใช้ในการผลิตพืช และสามารถดำเนินการทางธุรกิจ และปฏิบัติงานในหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มุ่งเน้นสร้างความร่วมมือสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติ ที่มีความเป็นเลิศทางการเกษตร และเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการวิจัย ด้านการเกษตรและบริการวิชาการ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติในวันนี้ พร้อมที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้รับความรู้คู่คุณธรรม ให้สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่าพัฒนาการศึกษาด้านเกษตรกรรมสู่ประชาคมอาเซียน
มทรตะวันออก